สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทประกอบกิจการให้เช่าอาคารอุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน และให้บริการอื่นๆอีก โดยมีการเรียกเก็บเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการค่ะ
แล้วรายละเอียดเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการเป็นยังไงครับ
เงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการนี้ทำไว้เพื่อเป็นการประกันว่าผู้เช่าจะต้องปฏิบัติตามสัญญาและสัญญาบริการทุกประการ ถ้าผู้เช่าผิดสัญญาเช่าและสัญญาบริการ หรือบอกเลิกสัญญาก่อนวันครบกำหนดอายุสัญญา บริษัทมีสิทธิ์ริบเงินประกันการเช่าและเงินประกันบริการเต็มจำนวนค่ะ
แล้วถ้ามีความเสียหายในอาคาร อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน หรือผู้เช่าติดค่าน้ำค่าไฟจะทำยังไงต่อครับ เพราะริบเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการเต็มจำนวนไปหมดแล้ว
อ๋อค่ะ ในกรณีนี้ได้ระบุเพิ่มเติมในสัญญาไว้แล้ว ว่าแม้บริษัทจะริบเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการเต็มจำนวนแล้ว ก็ไม่ตัดสิทธิของบริษัทที่จะได้รับเงินชดเชยใช้ค่าเสียหายอื่นๆอีก
แล้วถ้าผู้เช่าไม่ผิดสัญญาเลย หรือไม่ได้บอกเลิกสัญญาก่อนครบกำหนดสัญญา หรือไม่ได้สร้างความเสียหายในอาคาร อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน หรือไม่ได้ติดค้างค่าน้ำค่าไฟ อะไรเลย อย่างนี้บริษัทต้องคืนเงินประกันให้ผู้เช่าไหมครับ
คืนค่ะ เพราะในสัญญาระบุไว้แล้วว่าไม่ให้นำเงินประกันไปใช้ชำระเงินค่าเช่า ค่าบริการหรือเงินอื่นๆ ไม่ว่ากรณีใดๆ ทางบริษัทจะลงบัญชี เดบิตธนาคาร เครดิตเจ้าหนี้เงินประกันการเช่า เครดิตเจ้าหนี้เงินประกันการบริการ เมื่อรับเงินประกันทั้งจำนวน และเมื่อบริษัทจะคืนเงินประกันดังกล่าว โดยปราศจากดอกเบี้ยหลังจากที่ได้หักค่าเสียหาย ถ้ามีนะคะภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ผู้เช่าส่งมอบอุปกรณ์สำนักงาน และเครื่องใช้สำนักงาน และพื้นที่เช่า คืนให้บริษัทในสภาพเรียบร้อย พร้อมทั้งชำระเงินหรือค่าใช้จ่ายใดๆที่ค้างชำระทั้งหมดครบถ้วนแล้ว
ครับ
จะถามว่าถ้าผู้เช่าเป็นนิติบุคคลจ่ายเงินประกันดังกล่าวนี้ ต้องหักภาษีณที่จ่ายไหมคะ
การที่บริษัทเรียกเก็บเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการ เพื่อตอบแทนการให้เช่าและให้บริการทรัพย์สินนั้น โดยบริษัทมีสิทธิ์ริบเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการเต็มทั้งจำนวน ถ้าหากผู้เช่าผิดสัญญาเช่าและสัญญาบริการ หรือบอกเลิกสัญญาก่อนวันครบกำหนดอายุสัญญา หรือชดใช้ค่าเสียหายใดๆที่เกิดขึ้น และแม้ว่าบริษัทจะต้องคืนเงินประกันภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ผู้เช่าส่งมอบพื้นที่เช่า อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน คืนให้บริษัทในสภาพเรียบร้อย พร้อมทั้งไม่ได้ติดค้างค่าสาธารณูปโภคใดๆ โดยไม่สามารถนำเงินประกันดังกล่าว ไปใช้ชำระเงินค่าเช่า ค่าบริการ หรือเงินอื่นๆแล้วก็ตาม ถือว่าเงินประกันดังกล่าวเป็นค่าเช่า ค่าบริการรับล่วงหน้า ทั้งนี้กรมสรรพากรได้วางแนวทางปฏิบัติในเรื่องนี้ไว้ว่า ถ้ามีการเรียกเก็บเงินประกันหรือเงินมัดจำ ต้องครบหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ จึงจะไม่ถือว่าเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษี และไม่ต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายแต่อย่างใด หนึ่ง โดยขนบธรรมเนียมประเพณีทางธุรกิจ ได้มีการเรียกเก็บเงินประกันหรือเงินมัดจำ สอง ต้องมีการคืนเงินประกันหรือเงินมัดจำให้แก่ผู้เช่าหรือผู้รับบริการทันทีที่สัญญาสิ้นสุดลงโดยไม่มีเงื่อนไข แต่กรณีเกิดความเสียหาย ผู้ให้เช่าหรือผู้ให้บริการมีสิทธิ์หักกลบลบหนี้ได้ สาม เงินประกันหรือเงินมัดจำที่เรียกเก็บต้องไม่เกินหกเท่าของค่าเช่าหรือค่าบริการรายเดือน และ สี่ สัญญาการให้เช่าทรัพย์สิน หรือการให้บริการมีอายุสัญญาไม่เกิน สาม ปี ดังนั้นถ้าผู้เช่าเป็นนิติบุคคลจ่ายเงินประกันดังกล่าวนี้ กรณีเงินประกันการเช่าต้องหักภาษีณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีเงินประกันการบริการหักภาษีณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์
แล้วในส่วนของบริษัทล่ะคะ
ในส่วนของบริษัทก็ต้องบันทึกเป็นรายได้เช่นกัน ณ วันที่ที่บริษัทได้รับเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการ ไม่ใช่วันที่บริษัทมีสิทธิ์ริบเงินประกันการเช่าและเงินประกันการบริการนะ อย่างที่บอกเงินประกันดังกล่าวถือเป็นค่าเช่าและค่าบริการรับล่วงหน้าไปแล้ว
แล้วถ้าต่อมาบริษัทคืนเงินประกันล่ะคะ
บริษัทก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทในรอบบัญชีที่จ่ายออกไปจริง
ถ้าอย่างนั้นบริษัทก็ต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ แต่เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เฉพาะส่วนของเงินประกันการเช่าอุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน และเงินประกันการบริการเท่านั้นนะครับ ไม่รวมถึงเงินประกันการเช่าพื้นที่อาคาร เพราะถือเป็นส่วนหนึ่งของการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มครับ และถ้าต้องคืนเงินประกันก็ออกใบลดหนี้ทันทีที่คืนเงินประกันให้ผู้เช่า
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ